เงาะอะไรพวกนี้ ลองกองพวกนี้ได้หมด นะครับ ทีนี้ในส่วนของไม้ยางมันจะมียางก็ต้องทิ้งไว้สักพักนึง ประมาณสักสามสี่วัน นะครับ ทีนี้พวกนี้มันยังสดอยู่นะครับ ในส่วนของของเห็ดเนี่ยมันจะอาศัย ค่อยๆกินเนื้อไม้ ทีนี้ในการ ในการเจริญของเห็ดที่เราเอาใส่ไปในก้อนนะครับ จำเป็นต้องเจาะนะครับ เจาะก็จะมีตัวเจาะที่เราเรียกว่าตุ๊ดจู่ นะครับ
อ๋อตัวเจาะ
นะฮะตัวนี้ นะครับจะแทงไปลึกประมาณเท่านี้นะครับ
ใช้สว่านไม่ได้
ใช้สว่านก็ได้มันจะเร็วขึ้น
เออ
นะครับสว่านจะมีตัวเป็นเกลียวตัวหมุนเนี่ย นั้นก็ได้นะครับแต่สว่านเจาะตัวนั้นมันต้องใช้ใช้ใช้สิ่วตี
จ้ะ ว่าเราทำไงต่อคะ
ตีให้มัน หลุดออกมา
สว่านคือเจาะไปปุ๊บขี้มันก็ออกมา
อ่าอย่างนั้นก็ได้ อ่าแต่สว่านต้องใช้เบอร์ใหญ่นะ
ครับ เบอร์รูประมาณนี้
ใช่เพราะถ้าเพราะถ้ารูมันเล็ก
ห้า
ถ้ารูมันเล็กมันจะใส่
นี่หกหุน
ใส่ตัวนี้ไม่ได้ตัว
ห้าหุนนี่
ตัวเชื้อเห็ดที่เราขยาย
นี่ประมาณสว่านห้าหุนน่ะ
นะครับ เพราะอันนี้อันนี้
ใช่ เราก็เอาสว่านเจาะประตูเลยรูประรู
ใช่ คือเราใช้ตัวนี้ตีลึกไปประมาณนะครับเนี่ยประมาณนิ้วหนึ่งประมาณกะเอานะครับ ตีไปลึกหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะดันตัวตัวไอ้ไส้เนี่ยออกมานะครับตีห่างกันสักประมาณคืบนึงอย่างตัวอย่างนู้นนะครับ
เดี๋ยวลองตีดู
ตีสลับกันนะครับ
ต่อยเดี๋ยวตีให้ดู
แบบฟันปลา นะครับทีนี้ตัวไม้ที่เรามามันเป็นไม้มะม่วงมันจะมีตาอยู่ก็เว้นตาไว้มั่ง
แล้วมันจะออก
เดี๋ยวมันกระเด้งออก
ออก
นะครับเพราะมันตอกไม่ได้ตอกไม่เข้า
เอาอัน
นะครับ
มันจะออกเองมันเหรอ
เออเดี๋ยวมัน
ถ้าเป็น
เนี่ยเหรอ
ถ้าเป็นไม้สดก็ทิ้งไว้สักสามวัน
ตีเงี้ยเหรอตีเข้าไปเลยมันไม่ออกเองใช่ไหม
นะครับ อ่าใช่ ใช่มันก็จะออกมาตามรูข้างบนเนี่ย
อ้าวแล้วต่อแล้วต้องปิดไว้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานอนก่อนนะ
มันปิดเชือกเอาเชือกไว้แล้วก็ปิด
นะครับ ปึ๊บเดี๋ยว
เราต้องปิดไว้ก่อน
อะไรตอนเรานั่งไม่ได้
นะครับทีนี้ ตอกตอกไปก็เว้นระยะสักคืบหนึ่งนะครับ
ประมาณจากนี่
เป็นคืบเป็นคืบนะครับ
จากนี่คืบเหรอ
ใช่
เอาหัวเลยได้อะเนี่ย
อ่าตอก
นี่ไง
นะครับตอกยาวกันไปแล้วก็สลับนะครับพลิกไปเรื่อยๆนะครับ
ระวังมือนะลุง
หนักออกยัง
ไปเรื่อยๆตอกเสร็จแล้วก็
ออกยัง
เอาถึงเนื้อไม้นิดนึง
ตี อ่า
มันไม่ออกแบบต้องทิ้งนะ
นี่
เออมันต้องซ้ำอีกทีต่อย ถ้าต่อยมันต้องซ้ำอีกมันต้อง
นะครับ ประมาณเท่านี้นะครับ
ตีอีกรูนึง
เกสร
ปาก
อีกเนาะเดี๋ยวไข่ทำลูกกันอีก
นี่
เดี๋ยวไข่จับลูกกันอีก
ทำได้กันนะทีนี้นางย้อนๆไม่รอด
แข็งไปนิดนึงอันนี้คือมันมันนาน
ครับ
นานไปหน่อยนึงไม้อ่ะ
ไม่จริงๆไม้ที่เอามาใช้ไม่ควรจะเกิน ไม่เกินเจ็ดถึงสิบวัน นะครับแต่ถ้าเราตัดไม้ไปแล้วเราทำไม่ทันนะครับ
คือ ไม่ให้มันแห้งไป
ให้ใช้พลาสติกอย่างเงี้ยคลุมเอาไว้
แล้วก็ไม่ให้มันสดไป
คลุมเอาไว้เพื่อคลุมความชื้นไม่ให้เปลือกไม้เขาแห้ง
เนี่ยรูขนาดนี้
อ่าครับ อันนี้เนื้อไม้สดมันจะต่อง่ายกว่า
อันนี้อันนี้ใช้ได้เนี่ย
นะครับ
ตอนลองนี่ไหม
ไอ้จอดอันนี้เขาว่านี่จอดไอ้จอด
นี่อันนี้ใช้ได้อันนั้นมันแห้งเกิน ใช้ได้ปะ
ได้อยู่ชื้น ลืมให้เอาสารน้ำร้อน
ใส่นี่ได้
ตัวนี้ไม่ต้องลนไฟ
เชื้อเห็ดที่มันหมดแล้วอะไร
เชื้อเห็ดที่มันเดินเต็มแล้วครับอย่างเงี้ย
ยังไม่ออกนะถึงเดินเต็มแต่ยังไม่ได้เก็บ
เชื้อเห็ดที่มันหมดแล้ว
ไหนตัวไหน
เนี่ยเนี่ยก็อันนี้รถ
นี่มันก็ตัดรุ่นเดียวกันมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคนละวันกัน
คนละวัย
เชื้อเห็ดที่เราทำเมื่อกี้น่ะ
ใช่ อันนั้นอันอันนั้นยังไม่เดินแต่ถ้าอันนี้เดินแล้วจะเป็น ใยขาวข้างในนะครับ ถ้าเราไปเอาไอ้ตัวเชื้อเห็ดฟางที่เราหยอดนะครับมาหยอดที่นี่โดยตรง
ไปทำคนเดียวเลยนะ
ทำได้แต่อายุมันจะนานกว่าเห็ดออกประมาณสามเดือน
โอ้ย
แต่ถ้าใช้ตัวที่ขยายแล้วมาใส่อ่ามันจะเหลือระยะเวลาแค่เดือนเดียว
เกิน
ตูดสูงเกิน
นี่แหละประมาณนี้แหละเนื้อเนื้อ
นี่อันนี้ อันนี้เขา
เออ
เอ้ยนี่ก็ทำเกือบเกลี้ยงแล้วเนี่ย อันนี้กี่มา อันนี้ใหม่ใหม่ ไหนล่ะ
นี่ก็ไม่แห้ง ตอนนี้กำลังแข็งไม่ให้
ไม่ใช้ไม้อะไรได้มา
ฮะ
ไม้ไม้ไม้
อ่าอันนี้มะม่วงของที่ศูนย์เรา
อย่างอื่นได้ไหม
ได้ครับ ไม้ยางไม้เบญจพรรณไม้เงาะไม้ต้นลองกองอะไรพวกนี้ได้
บ้านไม่เปลือก
แต่แต่เป็นไม้ยางไม้ยางต้องทิ้งไว้สักพักนึงให้ให้ยางมันแห้ง ประมาณสักสามวัน
แห้ง
จริงๆแล้วถ้าทิ้งไว้มันต้องเอาผ้าคลุมครับไม่ให้ไม่ให้ลมมัน มันร้อนพอมันร้อนแล้วมันแห้ง แต่ถ้าเอาผ้าคลุมไว้มันจะ มันจะชื้นตลอด เปลือกมันไม่แห้งอ่ะ
ก็แค่แค่ไหน
ประมาณเนี้ย
ยอดประมาณนี้เลย
จ้ะเนี่ย มันต่อยแล้วตอกไม่แรงเลย
ฝั่งนี้เดี๋ยวไม้ดี
เนี่ยเขาต้องตอกแบบนี้
เราเจาะสองฝั่งเนาะ
เจาะ ยาวตลอดแนวนะครับแล้วก็สลับฟันปลายิงก็มาเจาะฝั่งนี้ ไล่ไปเรื่อย
กินขอนเหรอ
เสร็จแล้ว
อย่าไป
เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้หยอด ไปในรู
อุ้ย
มีไม้อื่นได้ไหมเนี่ยยังไม้เงาะเนี่ย
ไม้ยางอ่ะไม้ยาง
มีไม้ไม้ยางไม้ม่วงเนี่ย
นะครับ
ที่หม้อที่ไม้
ไม่ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่
ไม้เงาะเปลือกมัน
เปลือก
เดี๋ยวเราก็ใช้ฝาจีบนะครับตี
แข็งเปลือกมันบาง
เปลือกมันบาง
อันเข้าไป
ไม้เงาะมันจะไม่ค่อยจะมีเห็ดนะ
นี่ไอ้พวกตีนเป็ดอะ
อย่างนี้ หรือถ้านั่นก็ใช้ปูนยาก็ได้
อุ้ยเหม็นจะตาย
นะครับ แต่อันนี้มันจะหาง่ายกว่า
เออเริ่ม
เพราะว่ามันเป็นยา
ไปขอตามร้านที่ที่เขาร้านค้าเขาจะมีขายมีให้อยู่
เริ่มดี ระวัง
เราต้องตัดมาไว้ยางมันแห้งสักประมาณ
ตัดไว้กี่วันน่ะ
ฮะ
สองสามวันให้ยางมันแห้งอ่ะ
ตัดไว้กี่วัน
เดี๋ยว
อ่าช่วงช่วงแรก
เป็นต้นไม้เมาๆเลย
อ่าให้ตั้งไว้แบบแนวดิ่งนะครับแบบนี้ แบบวางวางเป็นกองไฟครับ อย่างนี้ เราก็ใช้พลาสติกตัวนั้นนะคลุมเอาไว้ คลุมเพื่อเพราะว่าไม้มันยังชื้นอยู่เวลาเราคลุมไว้มันจะมีเหงื่ออยู่ข้างใน
ทำไมไม่มัดผมอ่ะ
มันจะควบคุมความชื้นมันจะอบไปในตัวของมัน
อันนี้เลย
จ้ะ
นะครับ ประมาณสักเดือนนึงเราก็เปิด
ดีเลย
นะครับเปิดมาดู ที่วางเราจะวางไว้ในโอ่งหรือจะวางไว้พาดไว้อย่างนี้ก็ได้
เห็นแล้วก็ร้อนแทน
ถ้าอยู่ในสวนนะวางไว้ตรงโคนมังคุดโคนลงกองนะ รดน้ำมันก็ได้ด้วย นะครับเราไม่ต้องไปดูแลมากไปเก็บ
มือไม่เที่ยงเลย
ถึงเวลาก็ไปเก็บอย่างเดียวถ้าออกดอก
อ่า
นะครับ
มันจะออกดอก
จะมีตรงข้างหน้า โรงจิ้งหรีดนะครับที่วางไว้ที่ออกดอกแล้ว หรือจะไปดูตรงไอ้
อืม
แปลงมังคุดตรงปากทางที่เราเข้ามาก็ได้
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มันก็จะมีโรงเรือนที่เรา
ดูนั่นแหละสั้น
เอาตัวนี้ไปไว้อยู่
แจ๋วยังบอกคนชื่อแจ๋วอีกเนี่ย คนชื่อแจ๋วสู้ไม่ได้หรอก
โอ้ยเรียบเลย
โอ้ยยังมีโมโหเมียนี่แจ๋วเลยเนี่ย เมียทำโมโหก็
เดี๋ยวเมีย
ลูกใคร
อืม
ไม่รู้ใครแจ๋วยังไม่รู้
บินเลยอ่ะ
ยังไม่รู้ใครแจ๋วเลย
เราจะใช้เป็น ฝาจีบหรือปูนนี่แหละครับปูนที่เรา ทา
ประมาณนี้
สลับ ฟันปลาใช่ไหม
เอานั่นไงอันนั้นเขาใช้
ปูนก่อใช่
ตรงนั้นก็ได้
ปูนนู่นน่ะ
ไม่สบาย
ใช่จะมีหลายรูปแบบ
อ่ะมันตรงหมูป่ะ
เออเห็ดที่เราเพาะกับขอนได้จะมี
เยอะ วางผิดดิ
เอ่อเห็ดแคงนะเห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดขอนมีสามอย่าง นะเห็ดแคงก็จะเป็นพวก
แล้วเราต้องปอกแบบนี้ใช่
บ้านเราจะเรียกเห็ดตีนตุ๊กแก
อืม
อ๋อเห็นตุ๊กแก
อ่านั่นนะครับที่ตามไม้ยางมันจะเกิด
ทำใจน้อยไปได้
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวขาตัวเอง ฟาดขาตัวเองไปหมดเลย
ระวังดาบ